ผู้ชายคนนี้กำลังสอบสวนอย่างรุนแรงกับหญิงสาวสวยคนหนึ่ง เพื่อเอาข้อมูล เขาเริ่มหักนิ้วของเธอทีละนิ้ว เสียงกรีดร้องดังสะท้อนก้องไปทั่วคุก ตกลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพื่อหาความจริงเกี่ยวกับหญิงสาวคนนี้ เราต้องย้อนกลับไปตอนต้นเรื่อง นี่คือเรือนจำของพันธมิตรห้าตา พันธมิตรห้าตาคือเครือข่ายข่าวกรอง ที่ตั้งขึ้นโดยห้าประเทศที่พูดภาษาอังกฤษ สหรัฐสหราชอาณาจักร แคนาดา ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ พวกเขาสร้างคุกไว้มากมาย ทั่วทุกมุมโลก ใครก็ตามที่ถูกขังที่นี่ ย่อมไม่ใช่คนธรรมดา โดยเฉพาะในสงครามต่อต้านก่อการร้ายที่อเมริกา เป็นผู้นำทั่วโลก เรือนจำเหล่านี้ยิ่งแน่นขนาดและวุ่นวาย มากกว่าเดิม นางเอกแมรี่ เป็นนักวิเคราะห์จิตวิทยาคนหนึ่ง ประจำเรือนจำพันธมิตรห้าตา งานประจำวันของเธอคือจัดการบันทึกการสอบสวน พยายามหาข้อมูลที่มีประโยชน์ เพื่อส่งต่อให้หน่วยพิเศษ ใช้หยุดยั้งการก่อการร้าย ที่จะเกิดขึ้น วันนั้นหัวหน้าหน่วยรักสอบถาม นักโทษที่อดอาหารว่าทำไมถึงไม่กิน แต่จิมไม่ตอบ แถมยังถุยน้ำลายใส่หน้าแจ็ค แจ็คกำลังจะใช้หมัดสั่งสอน แต่แมรี่ผ่านมาเห็นพอดี เธอรู้ว่าจิมมีค่าจึงห้ามไว้ แล้วเรียกแจ็คออกไปข้างนอก แม้แจ็คจะเป็นผู้รับเหมาภายนอกของ CIA แต่แมรี่ไม่อนุญาต ให้เขาใช้ความรุนแรงแก้ปัญหา เธอต้องการเพื่อนร่วมงานที่มีเหตุผล ถึงจะทำงานที่นี่ได้ แจ็ครู้สึกถูกดูถูกที่ถูกด่าว่าโง่ เขาเลยโกรธเดินจากไป หลังจากนั้นแมรี่กับเจมส์เริ่มคุยกัน เหมือนเพื่อนเก่า เมื่อแมรี่ถามตรงๆเจมส์ก็ตอบโดยไม่รู้ตัว เจมส์เป็นนักธุรกิจ เขาปฏิเสธสิ้นเชิง ว่าไม่เคยเกี่ยวข้องก่อการร้าย เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ เขาเล่าธุรกิจล่าสุดให้แมรี่ฟัง และในนั้นมีธุรกรรมเกี่ยวข้องกับบุชเชอร์ บุชเชอร์คือผู้ก่อการร้ายชื่อดัง ที่ตะวันตกตามล่ามาหลายปี การที่เจมส์รู้จักเขาคือเหตุผลจริงที่ถูกจับ เจมส์ไม่รู้เรื่องบุชเชอร์มากนัก แต่บอกว่าเขายังมีภารกิจค้างในอังการา และอาจยังซ่อนตัวอยู่ที่นั่น แมรี่ฟังแล้วก็เงียบกลับไปที่ทำงาน เธอรายงานว่าบุชเชอร์ยังอยู่ในอังการา แล้วเธอก็ได้รับการตอบกลับทันที ไม่นานต่อมาหน่วยพิเศษบุกตึกแห่งหนึ่ง พวกเขาพบศพบนบันไดเลื่อน แล้วก็เจอศพรปภอีกคน ใกล้ๆลิฟต์ ดูเหมือนพวกเขามาช้าไป แมรี่รายงานว่าบุชเชอร์ยังคงอยู่ที่อังการา และทันทีเธอก็ได้รับคำตอบกลับ ไม่นานหลังจากนั้น หน่วยปฏิบัติการพิเศษปรากฏตัวในอาคารแห่งหนึ่ง พวกเขาพบศพหนึ่งนอนอยู่บนบันไดเลื่อน จากนั้นก็เจอศพของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ใกล้กับลิฟต์ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมาช้าไปแล้ว สุดท้ายที่บันไดบนดาดฟ้า พวกเขาพบพนักงานชาวซูจินสองคนที่รอดชีวิต เมื่อหน่วยปฏิบัติการพิเศษบุกเข้าไปในห้องประชุมบนชั้นสูงสุด พวกเขาพบว่าบุชเชอร์กำลังถือมีดเล่มหนึ่ง หันหลังให้พวกเขา เมื่อสมาชิกทีมสั่งให้บุชเชอร์ วางมีดลงแล้วค่อยๆหันกลับมา บุชเชอร์ก็เชื่อฟังทำตามอย่างโกนโกน หนึ่งในทีมรีบเข้าไปใส่กุญแจมือและคลุมหัวบุชเชอร์ การจับกุมครั้งนี้ราบรื่นอย่างน่าประหลาด แต่สมาชิกทีมกลับไม่ได้เอะใจอะไรเลย ทันใดนั้นแมรี่ที่อยู่ในเรือนจำได้รับสายโทรศัพท์แจ้งว่านักโทษสำคัญคนหนึ่งกำลังจะถูกส่งมาที่นี่และให้เตรียมพร้อม การเตือนภัยถูกยกระดับขึ้นสูงสุด ผู้อำนวยการเรือนจำแอนโทนีถึงกับบอกแมรี่ด้วยตัวเองว่าบุชเชอร์กำลังจะถูกย้ายมา สามีและลูกสาวของแมรี่ได้เสียชีวิตในเหตุระเบิดโรงพยาบาล ซึ่งเป็นแผนของบุชเชอร์ ดังนั้นบุชเชอร์จึงเป็นศัตรูตัวฉกาจของแมรี่ ยามค่ำคืนทีมปฏิบัติการกำลังคุมตัวบุชเชอร์ โดยเฮลิคอปเตอร์บินตรงสู่เรือนจำ เมื่อรู้ว่าบุชเชอร์จะถูกส่งมาที่นี่ แมรี่ทั้งตื่นเต้นและหวั่นวิตก แต่ความกังวลมีมากกว่า เธอไม่แน่ใจว่าด้วยกำลังที่มีอยู่ จะเพียงพอรับมือกับบุชเชอร์ที่เจ้าเล่ห์และฉลาดหลักแหลมหรือไม่ พวกเขาอาจถูกหลอกลวงก็เป็นได้ จอร์จเห็นแมรี่กระสับกระส่ายจึงถามขึ้น แมรี่บอกเขาว่าบุชเชอร์กำลังจะมาถึง แม้แต่แจ็คที่ยืนข้างๆ ก็เผยสีหน้าเคร่งเครียดเมื่อได้ยินข่าวนี้ ทุกคนต่างรู้ว่าบุชเชอร์อันตรายแค่ไหน การกักตัวบุชเชอร์ที่นี่ แม้แต่พวกเขาเองก็ยังไม่มั่นใจนัก เมื่อเห็นแมรี่กำลังจะเดินไปจอร์จก็รีบตามทันที เขาถามแมรี่เกี่ยวกับสถานการณ์ของเจมส์แต่ถูกปฏิเสธ นี่คือข้อห้ามในงานข่าวกรอง ห้ามถามเรื่องเกินขอบเขต ยิ่งรู้มากก็ยิ่งอันตราย จอร์จเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของโมซาดแม้อิสราเอลจะเป็นพันธมิตรของสหรัฐ แต่ก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มพันธมิตรห้าตา หากอยากได้คำให้การของเจมส์เขาต้องไปหาที่แอนโทนี เพราะแอนโทนีคือผู้คุมสูงสุดที่นี่ ทันทีที่แจ็คกับจอร์จเริ่มโต้เถียงกัน เรื่องการแบ่งปันข้อมูล เฮลิคอปเตอร์ที่คุมบุชเชอร์ ก็เดินทางมาถึงในที่สุด บรรดายามในเรือนจำรีบทำตามคำสั่งหยิบอาวุธและยกระดับการป้องกัน แอนโทนีและแมรี่ยืนรออยู่หลังประตูใหญ่ รอเฮลิคอปเตอร์ลงจอด หลังจากเปิดประตูเรือนจำ ทีมปฏิบัติการพร้อมบุชเชอร์เดินเข้ามา เมื่อแนะนำตัวกันแอนโทนีจึงรู้ว่าผู้นำทีมคือกัปตันพร แอนโทนียังแนะนำแมรี่ให้พรรู้จัก ผู้หญิงที่ยืนข้างหลังพรคือซูซาน ล่ามของทีม ไม่คาดคิดว่าแมรี่กับซูซานกลับเป็นคนรู้จักเก่ากัน เนื่องจากแอนโทนีเป็นผู้คุมเรือนจำ พรจึงดึงเขาไปคุยเป็นการส่วนตัว แมรี่ก็ฉวยโอกาสแลกเปลี่ยนข้อมูลกับซูซาน แมรี่ได้รู้ว่าบุชเชอร์ยังไม่ถูกสอบสวนเลยตั้งแต่ถูกจับมา พรรีบจบการสนทนากับแอนโทนี แอนโทนีได้ให้เวลา สี่สิบห้า นาทีแก่ทีมเพื่อสอบสวนบุชเชอร์ โดยไม่มีการบันทึกภาพหรือเสียงจากกล้องวงจรปิด เมื่อแอนโทนีบอกผลนี้กับแมรี่ เธอก็ตกใจกลัวทันที เธอบอกแอนโทนีว่าบุชเชอร์ คือหนึ่งในบุคคลที่อันตรายที่สุดในโลก เท่าที่เธอเคยรู้จัก เธอไม่คิดว่าพรและทหารของเขา จะสามารถรับมือบุชเชอร์ได้ หน่วยปฏิบัติการอาจเจอปัญหาใหญ่ และอาจนำหายนะมาสู่เรือนจำ แต่แอนโทนีบอกเธอว่าพรได้รับคำสั่งจากเบื้องบน เขาไม่อาจปฏิเสธได้ สมาชิกทีมคุมตัวบุชเชอร์ เข้าไปในลิฟต์แล้วพาเขาเข้าสู่ห้องสอบสวน แอนโทนีไปยังศูนย์ควบคุม สั่งแมรี่ปิดอุปกรณ์บันทึกภาพและเสียง ภายในห้องสอบสวนเป็นเวลา สี่สิบห้า นาที ในช่วงเวลานี้ ไม่มีใครในเรือนจำได้รับอนุญาตให้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นข้างใน ในห้องสอบสวน ลูกทีมของพรเริ่มเตรียมการ มีทหารคนหนึ่งเล็งปืนคุมเชิง ขณะที่อีกคนระวังใส่กุญแจมือบุชเชอร์ ตรึงเขาไว้กับเก้าอี้สอบสวน พวกเขารู้ว่าบุชเชอร์อันตราย จึงระมัดระวังในทุกการเคลื่อนไหว เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว พรดึงผ้าคลุมหัวบุชเชอร์ออกการสอบสวนเริ่มขึ้น ซูซานสลับถามเขาด้วยหลายภาษา แต่บุชเชอร์ไม่พูดสักคำ เมื่อพรบอกว่าพวกเขามีเวลา สี่สิบ นาทีให้เสียเปล่า บุชเชอร์ชัดเจนว่ามีแผนในใจ แต่เขาก็ยังไม่คิดจะพูดอะไร สุดท้ายพรจำต้องใช้การทรมาน เขาสั่งให้ลูกน้องใช้เชือกเส้นเล็กพันรอบคอบุชเชอร์ แล้วพลิกเก้าอี้ให้น้ำหนักตัวเขา บีบรัดคอตัวเอง ขณะที่พรกำลังพยายามเค้นข้อมูลจากบุชเชอร์ แมรี่ก็กลับไปที่สำนักงานของเธอ เริ่มวิเคราะห์ข้อมูลที่รวบรวมมาได้ ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ตามมาด้วยเสียงทหารเรือนจำตะโกนว่า เสียงปังมาจากห้องสอบสวน แมรี่รีบออกจากสำนักงานวิ่งตรงไปยังศูนย์ควบคุม เธอสั่งมาเรียให้เปิดกล้องวงจรปิด ในห้องสอบสวนทันที แต่แอนโทนีบอกให้รอสักครู่ ทว่าแมรี่ยืนยันต้องเปิดเดี๋ยวนั้นเลย มาเรียเปิดระบบเฝ้าระวังเมื่อแอนโทนีพยักหน้า แต่ภาพบนจอกลับเป็นสีดำสนิท พวกเขาได้ยินเพียงเสียงกรีดร้องของใครบางคนที่ล้มลงข้างใน แอนโทนีรีบสั่งทหารเรือนจำให้ถืออาวุธมุ่งหน้าไปที่ห้องสอบสวน จากนั้นแอนโทนีกับแมรี่ก็ตามไปยังห้องสอบสวน ยืนรออยู่ด้านนอกขณะที่ทุกคนถือปืนพร้อม แอนโทนีสั่งให้รูดบัตรเปิดประตูห้องสอบสวน ในห้องตอนนั้นเหลือเพียงสมาชิกทีมคนหนึ่ง ที่สวมหน้ากากและซูซานซึ่งบาดเจ็บแต่ยังยืนอยู่ ส่วนคนอื่นๆล้มลงจมกองเลือด บุชเชอร์ถูกทรอยกดหน้าลงกับพื้น ใบหน้าบิดเบี้ยวจนแทบจำไม่ได้ แมรี่บอกให้ซูซานไปพักที่ห้องข้างๆก่อน เดี๋ยวเธอจะไปถามรายละเอียด พวกเขาหามพอที่บาดเจ็บสาหัสขึ้นเปล จากนั้นสมาชิกสวมหน้ากากกับแอนโทนีช่วยกันพาเขาไปห้องพยาบาล แอนโทนีและหมอเวรรีบยกพรขึ้นโต๊ะผ่าตัด ทหารสวมหน้ากากไม่ยอมออกไป กลับปิดล็อกประตูห้องพยาบาลแทน จากนั้นเขาหยิบขวดยาสลบบนถาดเครื่องมือ แล้วฉีดพ่นใส่กล้องวงจรปิดที่ติดอยู่บนเพดาน หลังจากนั้นเขาหยิบมีดผ่าตัดออกมาแล้วกระชากหน้ากากออก นั่นคือใบหน้าที่แท้จริงของบุชเชอร์ เขาเดินไปด้านหลังหมอแล้วเงื้อมีดขึ้น ทันทีที่แอนโทนีเงยหน้าขึ้น คมมีดของบุชเชอร์ก็พุ่งตรงเข้าสู่หน้าอกเขา คมมีดนั้นรุนแรง จนทำให้แอนโทนีและหมอเต็มไปด้วยเลือดในพริบตา หลังจากพวกเขาล้มลง บุชเชอร์ก็ใช้มีดผ่าตัดแทงพอที่นอนอยู่บนเตียงผ่าตัด แล้วดึงป้ายชื่อของเขาออกมา แอนโทนียังหายใจรวยริน เขาพูดว่าบุชเชอร์ไม่มีทางหนีรอดไปได้ แต่คำตอบของบุชเชอร์ยิ่งทำให้แอนโทนีตายตาไม่หลับ เขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดจะออกไปจากที่นี่อย่างมีชีวิตเลย ระหว่างนั้นบุชเชอร์ก็ถอดนาฬิกาบนข้อมือแอนโทนีแล้วเดินออกจากห้องพยาบาล ในขณะเดียวกันแมรี่กับคนอื่นๆ ยังคงค้นหาความจริงในห้องสอบสวน เมื่อเธอเห็นศพที่ใบหน้าบิดเบี้ยว แต่ฝ่าเท้ากลับสะอาดไม่มีฝุ่นเลย แมรี่จึงรู้ทันทีว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เธอสั่งจอร์จให้ยกระดับเตือนภัยขึ้นเป็นระดับหนึ่ง แล้วรีบพาทุกคนวิ่งไปยังห้องพยาบาล เมื่อพวกเขามาถึง สิ่งที่เห็นคือร่างไร้ชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่เต็มไปหมด เธอได้ยินเสียงครางเบาๆของแอนโทนี แต่เขาไม่ทันได้บอกข้อมูลอะไรเลย และก็จากไปทำให้แมรี่เจ็บปวดสุดหัวใจ จอร์จรีบเตือนสติทันทีว่า ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะเศร้าเสียใจ เพราะยังมีศัตรูสุดอันตรายซ่อนตัวอยู่ข้างนอก แมรี่ดึงสติกลับคืนมา รีบติดต่อศูนย์ควบคุมทันที สั่งมาเรียกระดับการเฝ้าระวังขึ้นเป็นระดับสาม แต่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ เธอจึงเข้าใจว่ามาเรียอาจเจอเรื่องไม่ดีแล้ว แมรี่กับจอร์จรีบวิ่งไปยังศูนย์ควบคุม ขณะนั้นบุชเชอร์ได้เลี้ยวไปอีกทางเดินหนึ่งแล้ว แมรี่กับทุกคนมาถึงศูนย์ควบคุม เห็นเพียงโต๊ะทำงานที่เละเทะ พวกเขาพบศพของมาเรียซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ แมรี่ตระหนักทันทีว่าสถานการณ์ร้ายแรงมากแล้ว พวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของบุชเชอร์เลย แม้แต่ผลดีที่สุดก็คือการตายไปพร้อมกัน ดังนั้นแมรี่จึงตัดสินใจเปิดโปรแกรมล็อกดาวน์เรือนจำ หลังจากยืนยันรหัสผ่าน ทางออกทั้งหมดของเรือนจำก็ถูกปิดตาย หมายความว่าไม่มีใครเปิดได้จากข้างใน ในตอนนี้บุชเชอร์ไม่รีบร้อนเลย เขาเดินอย่างใจเย็นไปยังห้องควบคุมคุก จากนั้นก็จัดการกับทหารยามที่อยู่ข้างในอย่างง่ายดาย แล้วเปิดประตูห้องขังทั้งหมดออก นักโทษทั้งเรือนจำถูกปล่อยเป็นอิสระ จอร์จเห็นภาพประตูห้องขังทั้งหมดเปิดออก บนจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ ที่ศูนย์ควบคุม แล้วรีบรายงานให้แมรี่รู้ แมรี่ก็เห็นเงาของบุชเชอร์บนกล้องวงจรปิด บนหน้าจอเช่นกัน เธอสั่งให้ทหารทั้งหมดรีบไปยังเขตกักขังนักโทษ แมรี่คาดว่าจุดหมายจริงๆของบุชเชอร์ก็คือเจมส์ และจริงตามนั้นบุชเชอร์เปิดห้องขังของเจมส์ แต่เขาไม่ก้าวเข้าไป ในเวลาเดียวกันแจ็คก็นำทหารบางส่วนไปยังเขตกักขัง นักโทษเหล่านั้นไม่มีอาวุธติดตัวเลยจึงไม่กล้าเผชิญหน้ากับทหารที่มีปืน นักโทษบางคนถึงขั้นวิ่งกลับเข้าห้องขังเพื่อซ่อนตัว แมรี่อยากติดต่อโลกภายนอก แต่พบว่าโทรศัพท์สายตรงถูกตัดขาดไปนานแล้ว พวกเขาจึงติดอยู่ในสถานการณ์สู้เดี่ยว แมรี่ไม่ยอมแพ้เธอค้นพบสารานุกรมเล่มหนึ่ง เธอยังหวังจะหาสายสื่อสารฉุกเฉิน แต่ก็ต้องล้มเหลวอย่างน่าเสียดาย ขณะนั้นบนจอมอนิเตอร์เฝ้าระวัง ปรากฏการนับถอยหลังหนึ่งชั่วโมง แท้จริงนี่คือมาตรการสุดท้าย หลังจากปิดล็อกดาวน์เรือนจำ ถ้าพวกเขาไม่สามารถยึดการควบคุมคืนได้ ภายในหนึ่งชั่วโมง ระบบจะเรียกโดรนติดอาวุธมา ยิงขีปนาวุธถล่ม เพื่อลบเรือนจำนี้ทิ้งไปจากแผ่นดิน จอร์จถึงกับพูดไม่ออกกับแผนสำรองของพันธมิตร ทำไมพันธมิตรห้าตาจึงโหดร้ายแบบนี้ นี่มันเหมือนฆ่าศัตรูแปดร้อยแต่ตัวเองก็เสียพัน เขาสบถออกมาว่าไอ้พวกอเมริกันเจ้าเล่ห์ แมรี่กลับแก้ต่างว่านี่คือมาตรการความปลอดภัยที่จำเป็นต้องใช้เพราะเรือนจำถูกสร้างอยู่บนดินแดนของประเทศอื่น เพื่อป้องกันไม่ให้ความลับของพันธมิตรห้าตาถูกเปิดเผย ในเขตคุมขัง ทหารยามที่แจ็คนำทีมยังคงต่อสู้กับนักโทษ ซึ่งบางคนก็ไม่กลัวตายและด่าหน้าเข้าต่อสู้ ถึงขั้นเอาชีวิตเข้าแลกในเวลาเดียวกัน บุชเชอร์เจอตู้ไฟแล้วดึงคันโยกลง ทันใดนั้นทุกคนตกอยู่ในความมืด เมื่อไฟสำรองเริ่มทำงานอีกครั้ง แจ็คก็ยิงนักโทษหัวรั้นล้มลงหนึ่งคน ระหว่างที่ทหารยามอีกคนกำลังยื้อกับนักโทษ บุชเชอร์ใช้ค้อนทุบโจมตีทหารยาม แล้วเดินจากไปอย่างเงียบเชียบ แมรี่กับจอร์จเรียกซูซาน ไปด้วยกันลงไปยังชั้นใต้ดินสาม หลังจากเจอกับแจ็ค พวกเขาก็ไปถึงห้องขังของเจมส์ เจมส์เคยถูกขังอยู่ที่ฐานทัพสหรัฐในซีเรียกว่าหนึ่งเดือน ในช่วงนั้น เจ้าหน้าที่ห้าคนกับผู้คุมเจมส์ต่างตายบุชเชอร์กำลังตามหาเจมส์
ชัดเจนว่าบุตร
และตอนนี้เขาก็โผล่มาที่นี่อีกครั้ง จุดประสงค์ชัดเจน ไม่ฆ่าก็ต้องช่วย เจมส์ออกไป แต่ท่าทีของเจมส์คราวนี้ทำให้แมรี่สิ้นหวัง เขาปฏิเสธจะตอบคำถามตรงๆ เพราะตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบุชเชอร์จะปฏิบัติกับเขาอย่างไร ต่อมาแมรี่เพิ่มสิทธิ์การเข้าถึงของจอร์จในเรือนจำ แล้วชวนเขามาช่วยกันรับมือวิกฤตครั้งนี้ จอร์จถูกทิ้งไว้ที่ศูนย์ควบคุม เพื่อรายงานให้แมรี่รู้ ทุกความผิดปกติที่กล้องจับได้ ส่วนแมรี่กับซูซานก็ลงไปที่ชั้นใต้ดินสี่ เมื่อพวกเธอเข้าไปในห้องเซิร์ฟเวอร์ เพื่อเช็คบันทึกระบบ ก็พบว่ามีคนพยายามเจาะเข้ามาจากเครือข่ายภายนอก ขณะที่จอร์จกำลังตรวจสอบข้อมูล ระบบเก่าแจ้งข้อมูลสำคัญให้แมรี่รู้ ว่าซูซานคือคนที่เคาะประตูเรียกมาเรีย แปลว่าซูซานคือคนทรยศที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางพวกเขา และที่นี่เอง แมรี่ก็เจอหลักฐานยืนยันว่าซูซานเป็นสายลับจริง ในขณะเดียวกันปากกระบอกปืนของซูซานก็จ่ออยู่ที่ท้ายทอยแมรี่ แน่นอนว่าแมรี่ไม่ยอมก้มหัว เธอคว้าแป้นพิมพ์มาผลักเบี่ยงกระบอกปืนออก จากนั้นสองหญิงก็เข้าปะทะกันทันที หลังจากยื้อกันอยู่หลายรอบ ทั้งคู่ก็ถอยห่างแล้วชักปืนยิงสวนกัน ซูซานยังแอบวางระเบิดที่ปลอมเป็นถังเก็บไว้ใต้ตู้เซิร์ฟเวอร์ แต่เธอโดนแมรี่เล่นงานไม่ทันตั้งจนสลบไป แมรี่ลากซูนไปที่ห้องขังชั้นใต้ดินสามใส่กุญแจมือแล้วขังเธอไว้ เมื่อแจ็คกับเพื่อนร่วมงานรู้ว่า พวกเขาอาจถูกฝังที่นี่ตลอดกาลในอีกหนึ่งชั่วโมง ทุกคนก็ไม่อาจสงบใจได้อีกต่อไป พวกเขาพากันโกรธแค้นต่อวิธีเดิมพันทุกอย่างของ CIA ใครกันจะกล้าหักหลังพวกพ้องแบบนี้ หนทางเดียวที่จะพลิกสถานการณ์ คือจับบุชเชอร์ให้ได้ ภายในเวลาที่น้อยนิดนี้ ไม่เช่นนั้นทุกคนก็จะถูกฝังไปพร้อมบุชเชอร์ ตอนนี้สกอร์ระหว่างพวกเขากับบุชเชอร์คือห้าต่อศูนย์ การจะเอาชนะบุชเชอร์นั้นไม่ง่ายเลย ฝ่ายพวกเขาเสียคนไปห้าคนแล้วแต่บุชเชอร์ยังไม่บาดเจ็บแม้แต่น้อย แท้จริงแจ็คทำงานที่นี่ ในฐานะผู้รับเหมาภาคเอกชน เขาไม่คิดจะเอาชีวิตมาเสี่ยงเพื่อแลกกับงานเพียงแค่นี้ แต่แมรี่บอกเขาว่า มาถึงขั้นนี้แล้วแจ็คไม่ทำก็ต้องทำ ทุกคนล้วนติดกับดักไม่มีทางถอย แมรี่พาทหารยามไปด้วยหนึ่งคน พวกเขาต้องไปเอาระเบิดซีซีมาบ้าง ในขณะนั้นบุชเชอร์ยังคงเดินวนไปทั่ว เขาเข้าไปในคลังอาวุธก่อนแมรี่ก้าวหนึ่ง ทันทีที่แมรี่ถึงประตูคลังอาวุธ ก็เกิดการระเบิดขึ้น ทั้งสามคนถูกแรงระเบิดซัดกระเด็นไปที่โถง ผู้คนในพื้นที่อื่น ต่างได้ยินเสียงและพากันเยาะเย้ย ไม่รู้ว่าใครคือคนซวยโดนลูกหลงครั้งนี้ ท้ายที่สุดแจ็คก็ตัดสินใจ ร่วมมือกับแมรี่อย่างเต็มที่เพื่อจับบุชเชอร์ เขาจึงไปหาซูซาน หวังจะบีบให้เธอเปิดเผยจุดประสงค์ที่แท้จริงของบุชเชอร์ว่ามาที่เรือนจำนี้ทำไม ในตอนนั้นแมรี่กับคนอื่นก็ลุกขึ้นแล้วเดินตามเสียงดนตรีไปยังโรงอาหารชั้นสองทันทีที่พวกเธอปิดเครื่องบันทึกและเริ่มตรวจสอบ การระเบิดอีกครั้งก็เกิดขึ้น ร่างหนึ่งพุ่งออกมาอย่างไม่คาดคิด ควบคุมตัวบาทหลวงที่เดินตามแมรี่คนนั้นก็คือบุชเชอร์ ทหารยามข้างแมรี่ร้องเรียกชื่อบุชเชอร์และสั่งให้เขาปล่อยเพื่อนของตน คำตอบที่ได้คือกระสุนจากปืนหกลูกบาทหลวงถูกพาไปส่วนทหารยามก็ตายทันที การสอบสวนในห้องขังยังดำเนินต่อแจ็คบีบมือซูซานแน่น ชัดเจนว่า หากคำตอบของซูซานไม่ทำให้เขาพอใจแน่นอนว่าเขาจะหักนิ้วเธอทีละข้อจริงๆ เสียงกรีดร้องโหยหวนของซูซานดังลั่น ในขณะเดียวกันแมรี่ก็เริ่มค้นหาที่ชั้นสอง ที่ศูนย์ควบคุมจอร์จบอกเธอว่า บุชเชอร์กำลังพาบาทหลวงไปข้างหน้าที่ไม่ไกลนัก บุชเชอร์ผลักบาทหลวงเข้าไปในห้องหนึ่งแล้วหายไปจากจอพอแมรี่เปิดห้องตรวจดูบุชเชอร์กลับโผล่มาตรงปลายทางเดินอีกฝั่ง ในขณะเดียวกันซูซานทนการทรมานไม่ไหวสุดท้ายก็ยอมปริปาก เธอบอกว่าบุชเชอร์มาที่นี่เพื่อเจมส์ แต่เธอไม่รู้ว่าเขาจะจัดการเจมส์แบบไหน แจ็คลุกจากห้องขังของซูซานเขาเองก็ไม่ว่าง ทั้งช่วยแมรี่และซ่อมสายสื่อสารที่พังขณะนั้นเขาเห็นแจ็คโผล่ในห้องขังของจิมแล้วรีบรายงานให้แมรี่รู้ เมื่อแมรี่วิ่งไปห้ามแจ็คเขากลับตรงไปยังห้องขังของซูซาน แล้วเหนี่ยวไกยิงเข้าที่ศีรษะเธอทางออกเดียวของเขาคือการโหดเหี้ยมยิ่งกว่าคนชั่ว โหดเหี้ยมกว่าศัตรูเสียอีกถึงจะหยุดพวกมันไม่ให้ก่อกรรมทำชั่วได้ นี่ก็เป็นยุทธวิธีต่อต้านการก่อการร้ายที่ชาวอเมริกันยกย่องนักหนาแต่แมรี่ไม่คิดเช่นนั้น ดังนั้นเมื่อแมรี่พยายามจะแย่งปืนจากแจ็ค เธอกลับถูกเขาชิงปืนไปเสียก่อนเพราะทหารยามข้างๆเข้าใจว่า มีแต่วิธีของแจ็คเท่านั้นที่อาจเปลี่ยนสถานการณ์ได้แร็กจึงขังแมรี่ไว้ในห้องขังของซูซาน แล้วพาทุกคนไปพาตัวจิม เหลือเวลาเพียงสิบหกนาทีก่อนที่ขีปนาวุธจะถูกยิง จอร์จได้ประดิษฐ์โทรศัพท์ดาวเทียมขึ้นมา แจ็คกับพวกก็พาจิมไปถึงโรงอาหารแล้ว จอร์จรายงานให้แมรี่รู้เรื่องโทรศัพท์ ที่เขาสร้างขึ้นเขาเพิ่งรู้ตัวว่า แมรี่ถูกขังอยู่ในห้องขัง ในที่สุดบุชเชอร์ก็โผล่มา มีดสั้นของเขาถูกขว้างปักเข้าที่อกทหารยาม แล้วเขาก็พุ่งเข้าหาแร็ก หลังจากปัดปืนของแร็กออกไป ทั้งคู่ก็เข้าสู่การต่อสู้ประชิดตัว แร็กสมกับเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษสุดยอดของอเมริกา เขายึดความได้เปรียบได้อย่างง่ายดายในศึกนี้ แต่ความใจร้อนของเขา กลับทำให้พ่ายแพ้ สุดท้ายแจ็คถูกบุชเชอร์จัดการด้วยกระทะเพียงใบเดียว จอร์จรีบปล่อยแมรี่ออกจากห้องขัง พร้อมมอบโทรศัพท์ดาวเทียมที่เขาทำเสร็จให้เธอ แค่เชื่อมต่อกับดาวเทียมเธอก็จะติดต่อได้แล้ว หลังจากจัดการแจ็คเสร็จบุชเชอร์ก็เก็บมีดบนพื้นขึ้นมา แล้วเดินไปหาจิม เขาไม่ได้ตัดเชือกให้จิม แต่กลับแทงมีดเข้าที่อกเขา ตอนนี้จิมถึงรู้ว่าบุชเชอร์ ไม่ได้มาที่นี่เพื่อช่วยเขาเลย เมื่อแมรี่กับทุกคนมาถึงโรงอาหาร สิ่งที่เห็นก็มีเพียงศพเกลื่อนกลาด บุชเชอร์ก็หายตัวไปอีกครั้ง พวกเขาพบบาทหลวงถูกบุชเชอร์ มัดไว้ที่มุมคลังอาวุธ จากนั้นทุกคนจึงแยกกันไป แมรี่จะไปยังท่อระบายอากาศเพื่อเชื่อมต่อดาวเทียม และติดต่อไปยังสำนักงานใหญ่ ส่วนจอร์จจะพาบาทหลวงไปไล่ตามบุชเชอร์ เพื่อถ่วงเวลาให้แมรี่ แต่บาทหลวงกลับเข้าลิฟต์หนีไปคนเดียว และทันทีที่แมรี่ถึงท่อระบายอากาศ บาทหลวงก็ถูกบุชเชอร์จับได้อีกครั้ง บุชเชอร์บังคับบาทหลวงให้สวมเสื้อโค้ทกับหน้ากากที่เขาเตรียมไว้ล่วงหน้า แล้วขึ้นลิฟต์กลับไปยังชั้นที่จอร์จอยู่ พอประตูลิฟต์เปิดบุชเชอร์ก็ผลักบาทหลวงออกไป จอร์จไม่รู้เรื่องเลยยิงใส่บาทหลวงที่วิ่งออกมา เขาคิดว่าตัวเองยิงโดนบุชเชอร์แล้ว ในขณะนั้นแมรี่ก็ขึ้นไปถึงท่อระบายอากาศ และเริ่มเชื่อมต่อสายสัญญาณดาวเทียม ส่วนจอร์จก็เดินไปหาบาทหลวงที่ล้มอยู่กับพื้น เมื่อเขาเห็นสร้อยคอของบาทหลวง ก็รู้ว่าตัวเองถูกหลอกแล้ว บุชเชอร์แอบอยู่ในลิฟต์นั่นเอง คราวนี้เขาพุ่งออกมายิงปืนพร้อมวิ่งหลบ การดวลปืนของทั้งสองก็เริ่มขึ้น จอร์จก็สมศักดิ์ศักดิ์ศรีสายลับมอสซาดทักษะการยิงและการต่อสู้ของเขา ไม่แพ้บุชเชอร์เลย ในที่สุดแมรี่ก็ติดต่อกับสำนักงานใหญ่ได้สำเร็จ แต่สำนักงานใหญ่ตอบกลับว่าคำสั่งยิงขีปนาวุธยกเลิกไม่ได้ สีหน้าของแมรี่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เธอรีบวิ่งกลับไปหาจอร์จเพื่อบอกสถานการณ์ ตอนนี้จอร์จกำลังต่อสู้ดุเดือดกับบุชเชอร์ บุชเชอร์คว้าเหล็กงัดที่มีตะขอขึ้นมา แล้วแทงเข้าที่ไหล่จอร์จ จากนั้นก็ได้ทีบุกต่อทันที เขาส่งจอร์จกลับคืนสู่ผืนดินแม่ จากนั้นบุชเชอร์ก็เริ่มติดตั้งระเบิด ซี สี่ แมรี่โผล่มาทันเวลายิงเข้าที่ขาของบุชเชอร์ ทำให้เขาหมดกำลังสู้ ภายใต้การกดดันบุชเชอร์ยอมเผยตัวตนของตนเอง แท้จริงแล้วเขาคือสายลับ CIA เป้าหมายของเขาคือทำลายเอกสารที่แมรี่เก็บได้ เกี่ยวกับวีระเบิด ก่อนหน้านี้แมรี่ได้สืบสวน และพบว่าการระเบิดโรงพยาบาลของสามีเธอแท้จริงเป็นความผิดพลาดของรัฐบาลสหรัฐ แมรี่จับได้จุดนี้ และหลายครั้งอัปโหลดเอกสารขึ้นไปทำให้รัฐบาลสหรัฐลำบากใจ ดังนั้น CIA จึงส่งบุชเชอร์กับซูซานมา เพื่อทำลายรายงานการสอบสวนของแมรี่ ได้ยินดังนั้นแมรี่ก็ยิงบุชเชอร์อีกนัด แล้วใช้ระเบิด ซี สี่ ระเบิดประตู ในวินาทีสุดท้ายก่อนขีปนาวุธพุ่งมา เธอหนีออกจากฐานได้สำเร็จ แมรี่ที่รู้ความจริงแล้ว เริ่มต้นเส้นทางแก้แค้นให้สามีของเธอ เรื่องราวจบลงที่นี่ ชื่อภาพยนตร์คือ Black Site ภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญเข้าฉายปี สองพันยี่สิบสอง พล็อตเรียบง่ายเอฟเฟกต์ไม่โดดเด่นนัก แต่แฝงคุณค่ามนุษยธรรมที่ชัดเจน เป็นหนังสายกินป๊อปคอร์นเพลินๆ ถ้ามีเวลาว่างดูเพื่อความบันเทิงก็ไม่เสียหาย ถือว่าน่าดูต้นฉบับอยู่เหมือนกัน คุณค่าของหนังอยู่ที่ชื่อเสียง แต่คุณค่าของรีวิวหนังอยู่ที่ความรู้สึก เรื่องราววันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วทุกคนคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ